เลี้ยวซ้ายแล้วหนี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาพาทำดั้งทำดั้งโด่งกันเนาะแบบไม่ต้องเสียตังค์ศัลยกรรมเลยใช่ไหมพี่อิง
เฮ้ย เฮ้ย
เว้ย <laughs> ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีปริ้งนี่แปรงแปรงแบบเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะ เพื่อความเนียนถ้าแบบเป็นหัวแบนๆมันจะเป็นเส้นๆไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อันอย่างที่สองก็คือทะแนนนี่
สนุกจังเลยหมามีจับหนูเลย
เป็น อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ทำดั้งตรงนี้ก็เอาไว้ข้างๆข้างจมูกชื่อตรงนี้เนาะสีขาวไว้ข้างบนทื่อตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวมาทำเลย สำหรับคนที่ดั้งแบนของเรานะ ทำอย่างนี้ ทาลูกออกมา ดั้งโด่งเวอร์อ่ะ อ่า
มามีจับยุ่งยุ่งอีกแล้ว
เร็วมาก
มามีจับไม่มียุ่งยุ่งอีกแล้วนี้
เราไม่ต้องไป เราไม่ต้อง
ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแน่
สวยแล้วค่ะโอเคต่อมา อ่า อย่าลืมเก็บปีกจมูกนะคะใครที่แบบเสริมจมูกมาแล้วแต่ว่าปีกจมูกบานแล้วก็ ใช้ตรงนี้ เก็บปีกจมูกทำให้มันอ่าใครอยากได้หยดน้ำเกาหลีนะคะหยดน้ำอ่า
หยดน้ำเกาหลี
อ่าไล่ลงมา
เฮ้ยพี่ชอบเลยหยดน้ำเกาหลี
แล้วก็เช็คดูว่า เข้ากันหรือยัง เข้ากันหรือยัง
เออชอบชอบ
ให้มันเลยเส้นขอบไปข้างบนนะคะเดี๋ยวมันจะจมูกจะเบี้ยว
ป้า ใจ
อ่าแล้วก็เอา
ป้า ป้า
สีจากคิ้วมาตรงนี้
ป้า
ไล่ลงมา
ป้า
จ้า มัมๆแล้วลูก
ป้า
อ่า
ป้า
พอได้ละอันนี้แปรงนี้ไม่ใช้แล้วนะคะมันเป็นติดสีน้ำตาลแล้ว แปรงนี้ต่อไปแล้วก็ใช้แปรงที่มันมา
ป้าจ๋า
มันมากับมันเลย
ป้าจ๋า นะ
ไม่แพงด้วยนะอันเนี้ย จ้าเดี๋ยวมีเอาให้นะ น้องเอ๋ยมันจะกินอะไรก็
ไม่นกพี่สั่งพิซซ่าให้น้องเอ๋ยแล้ว
แล้วก็เอาสีที่เป็นสีขาวนะคะ
ปีระบายสีแล้วพี่จะเอาไปปิ้นแล้วพี่จะสั่งพิซซ่าให้น้องเอ๋ยเห็นไหม
ใส่ตรงนี้ ไม่แพงเลยนะอันเนี้ย
แล้วก็แมคโดนัลด์ด้วย น่าทำ
ซื้อก็ได้
โอเคโอเค ซื้อให้นะ
โอนตังมาโอนค่าส่งมาด้วยเด้อ <laughs> เนี่ยแล้วก็ให้มัน ทำให้หน้าแบบมีมิติ
ไประบายสีข้างล่างดีกว่า
อืม ตรงนี้ให้มันเด้งออกมาอ่ามันเด้งออกมา
ออกมาแล้วลูก
แล้วก็ ตรงนี้ อืม โอเคตอนนี้ก็ดั้งโด่งแล้ว โอเคนะไปแล้วบ๊ายบาย